สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nine Kawin นะอยู่กันใน Ragnarok Server Classic นะครับกับแอดสายมีดนะซึ่งวันนี้เรามาใส่เป็นมีดคินะมีด สาม เอส เอส กับ ไอ้ส่วนมือหลักเอ่อมือหลักจะเป็นมีด สาม เอส เอส นะครับแล้วก็มือรองจะเป็นมีด สอง ขาวแดง สอง ฟอร่านะแล้วก็เราจะมากดยานะครับยาเหลือนะเป็น All Status บวกหกนะครับ เอ เอส พี ดี บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ฮะแล้วก็ อ่า เอ จี Up นะครับนี่ครับเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะ เอ เอส พี ดี แล้วก็ยาคิอีกสามสิบหน่วยนะตอนนี้ก็ crit rate อยู่ที่แปดสิบ นะครับแปดสิบกว่าๆนะฮะแล้วก็ ลองมาตีกันครับนี่ฮะ ตีเคนะฮะโอ้โหมันมากนะครับ คิเบิ้ลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ อันนี้เป็นมีดหมอบวกห้านะถ้าเป็นมีดหมอบวกเจ็ดก็ damage เพิ่มไปอีกแล้วก็ถ้ามีเป็นในส่วนของมือรองถ้าเป็นคิเผานะครับคิเผาปลานะก็จะ บวก ใบละสิบนะครับบวก damage ของคิ critical อีกสิบนะก็ถ้าใส่สี่ใบก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ผมไม่ได้ใส่เป็นคิเผานะใส่เป็นแค่ สาม เอ เอส กับ สอง ฟอร่า สองขาวแดงนะครับ นี่ฮะก็จะประมาณนี้นะก็ถือว่าติดคิบ่อยอยู่เหมือนกันเพราะได้เปอร์เซ็นต์ คิเพิ่มขึ้นจากไอตัวยาที่เรากดขึ้นมาสามสิบหน่วยนะครับ ถ้าไม่กดเราก็จะอยู่ที่ห้าสิบสี่หน่วยนะครับ สำหรับ critical นะครับ อันนี้ความเร็วการโจมตีก็หนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะก็ถือว่า สบายๆแล้วแหละมันๆนะครับถ้า สูงกว่านี้อาจจะต้องใส่เป็นหมวกกลต่ายหรือ ปิโกะนะฮะอันนี้ผมไม่ใช่ไม่มีไม่ได้มีหมวกที่มันเพิ่ม เอ เอส พี ดี เลยนะครับ ใส่เป็นหมวกหนึ่งปีธรรมดาแค่บวกสี่เองนะครับเดินไวเฉยๆนะฮะ ไม่ได้บวก เอ เอส พี ดี นะฮะแล้วก็มียานะครับ ถ้าไม่มียาก็อยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะถ้าไม่ได้กดยาอะไรนะครับความเร็วในการโจมตีอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ถ้าเพิ่ม อี จี อีกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหน่วยเนี่ยผมก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบหกนะฮะแต่นี้เรากดยาเหลือๆนะละยามันเหลือเยอะนะครับลองมากดเล่นๆดูก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแปดพอดีนะครับ นี่ฮะ ตีแบบเพลินๆมันๆเลยนะแล้วก็ถ้าเลือดเราลดเราก็สามารถ สลับเป็นแมงแดงได้นะครับสลับเป็นแมงแดงใส่ไปเพิ่มเลือดหน่อยนะฮะนี่ฮะ ก็เป็นเซตแบบ ชิวๆนะประหยัดประหยัดนะครับเซตแบบสนุกสนุกนะตีแบบเพลินๆนะ ก็ใครที่เบื่อนะเบื่อตัวเลขขาวๆก็ลองมาใส่เป็นมีดคิดูได้นะตามเป็นไม่ต้องเป็นมีดหมอก็ได้นะเอาเป็น กาดิอุส นะครับกาดิอุสบวกเจ็ดใส่ สาม เอส ก็ได้นะ หรือถ้างบน้อยก็ไปหามีดคิลองมาใส่เล่นๆดูก็ได้นะครับมีดคิมีดครัวนะครับ นี่ก็ลองเดิน ตีแบบชิวๆนะ หรือถ้าใครมี item ที่มันเพิ่ม crit rate เยอะๆนะจะใส่เป็น การ์ดที่มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของ damage critical ก็ได้นะอย่างพวก มอปเตอร์เปเปอร์อะไรพวกนี้นะก็ไม่ว่ากันนะอันนั้นก็จะการ์ดก็จะราคาสูงเข้าไปอีกนะฮะ นี่ฮะ อันนี้ก็เน้นแบบชิวๆนะ ไม่ได้ อ่าไม่ได้โฟกัสว่าจะต้อง ตัวเลขแดงหมดอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็แบบมีคีแบบ เรื่อยๆนะ สบายๆนะ นี่ โอ้ ตรงนี้ ตรงนี้ อ๋อ <laughs> มันยืนซ้อนกันอยู่เยอะนะ ผมไม่เห็นนะครับ ว่าแล้วทำไมตัวมันเข้มๆนะครับ โอ้โห นอนตายนะฮะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe Channel กันด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ เดี๋ยวผมจะเปิดของให้ดูนะก่อนที่จะจากกันนะครับ